มา รอบนี้ปุเกปุเก้ไปเลย คอรัลดีไม่ใช่ตัวธรรมดาเป็นตัวคอรัล หลังจากนี้ผมอาจจะมีการลงคลิปที่เป็นการเล่น multiplayer บ้างนะเพราะว่าบางทีแบบ ตีคนเดียวอย่างเงี้ยมันก็เบื่อเบื่อ อาจจะลง quest ยาวๆอะไรอย่างงี้ด้วย นี่แน่เจาะไปก่อน ถึงไหมนะ นึกครึ้มใจส่งมอนไปไม่ถึงเย่แล้ว นี่เนี่ยนี่เนี่ย โอ้โหไม่ถึงได้ไง นึกครึ้มใจเลยเราเมื่อกี้ เฮ้ย เดี๋ยวมันพ่นเดี๋ยวมันพ่นเดี๋ยวมันพ่น หมุนหมุน Perfect Rush รอเลย โอ้ โอ้ยไปขึ้นนู่นได้ไงเอา นี่แน่เรียบร้อย เล่นหางเลยทีนี้ โอ้ยโอ้โห น่าเกลียดมาก ไม่ได้ตีเลย No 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 เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ เชี่ย hitbox น้ำมันส่งจังหวะวะ มึงมานี่มา มานี่มามานี่มามานี่มา ผมไม่เข้าใกล้เลยนะกับกำแพงเนี่ยฮะกูกันก่อนเลย มานี่มามันไม่เข้าใกล้กำแพงเลยเว้ย มานี่มามันมีวิธีสั่งให้แมวแบบยืนติดตัวเราแบบไม่ห่างเลยปะ เอาล้มก็สวยดิ นี่เนี่ยนี่เนี่ย เฮ้ยลุกเร็วจังอ่ะ ไป สวย โหดเลยโหดโหด เอ้าโอ้โห โอ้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  เอ้า เมื่อกี้จะยกโล่ขึ้นมาไม่ทัน ขาดไม่ขาด ขาดแล้วขาดแล้ว นี่เนี่ยนี่เนี่ย น้ำลายยืด ชาร์จหัว ชาร์จหัว เอากดไม่ติดเอา ชาร์จ มันจะไปกินผลไม้ ตบไปก่อนทีนึง ลงไปใหม่วัยรุ่น เป๊ะ ตาย เนี่ยมันพอหลังๆมันจะคลิปมันจะสั้นไง มอนมันจะตายไวอยู่ก็ คิดว่าคลิปหน้าอาจจะแบบว่าไม่ได้ล่าตัวเดียวอาจจะล่าเป็น quest เลยแบบว่า quest ที่รวมหลายตัวหรือว่าอาจจะเป็นการ ไล่ไปเล่นกับผู้เล่นคนอื่น ก็อาจจะใช้เวลาเหมือนกันแต่เดี๋ยวดูอีกที เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย